ในรุ่นนี้มีนักแข่งทั้งหมด สิบสี่ คันด้วยกันครับ หมายเลข สาม ธนโชติภูมิรินทร์จากจันทบุรีครับ หมายเลข สิบ ชาญเดชจิตจริงจากชลบุรี สิบสี่ กฤษดาวราราชจากปราจีนบุรี ยี่สิบเจ็ด ณัชนนท์ปลุกใจราชจันทบุรี สามสิบแปด ปรัชญาจันทบุรี สี่สิบเอ็ด ทีจุลาหาวาจากเชียงใหม่ ห้าสิบห้า ศิวาพัฒน์ช่วยรำจากจันทบุรี หกสิบสอง ณทีทัศน์ ผาลิชัยจากจันทบุรี เจ็ดสิบสี่ สิทธิพงษ์ชอบชื่นจากจันทบุรี เจ็ดสิบเจ็ด ชนกรบุญส่งจากชลบุรี หมายเลข หนึ่งศูนย์แปด พรชนะใดพวงบุญชูจากมุกดาหาร หนึ่งหนึ่งแปด ธราทีพทีกีทีพกูลครับจากชลบุรีครับ หนึ่งสามหนึ่ง คนึงนัทดวงจันทร์จากภูเก็ต และหมายเลข สี่เก้าแปด ธนกฤษนุบำรุงจากจันทบุรีครับ
เจ้าหนูตัวน้อยๆนะครับอายุไม่เกินเก้าปีนะครับมานี่คือยุวชนเลยทีเดียวนะครับก็มีทั้งหมดสิบสี่คันด้วยกันนะครับ ในรุ่นนี้นะครับเราจะทำการแข่งขันกันทั้งหมด ห้านาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับ สำหรับเจ้าหนูตัวน้อยๆนั้นเป็นความน่ารักจริงๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนั้นจะได้ชมกันป้าย Engine Start นั้น ชูขึ้นแล้วนะครับ รถนั้นก็ทำการสตาร์ททุกคันครับ
และนี่คือเกมความมันความสนุกสนานเร้าใจของน้องๆหนูๆครับนี่คือ ห้าสิบ ซีซี อายุไม่เกิน เก้า ปีครับ
เยาวชนเหล่านี้นะครับยุวชนเหล่านี้คือต้นกล้านะครับ ก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจของนักแข่งด้วยนะครับชีวิตนักแข่งเรามาเริ่มต้น กับสนามที่จัดการแข่งขันมาทั้งหมด สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยของเรานำโดยคุณคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับ
ครับและนี่คือ สนามที่ทุกคนต่างรู้จักกันดีครับสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีครับชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ครับ
ก็ถือว่านักแข่งนั้นเดินทางมากันมากมายหลายจังหวัดนะครับในรุ่นนี้เราจะเห็นนะครับว่าจากภาคตะวันออกนั้นมากันเยอะนะครับจากจันทบุรีจากชลบุรีนะครับแล้วก็มีนักแข่งที่ไกลไกลที่สุดก็คือจังหวัดภูเก็ตนะครับผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตนะครับหมายเลขหนึ่งสามหนึ่ง คณิตนันดวงจันทร์นะครับ น้องคาวานะครับ เอาละครับการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับตอนนี้ผู้นำเป็นหมายเลขสิบสี่ครับกฤษดาวราราชครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมครับ
เอาละครับทีมงานวังน้อยตอนนี้ขอเสียงทีมงานวังน้อยหน่อยครับโอ้โหมาอีกหนึ่งลำแล้วครับหมายเลขสิบสี่นะครับ ห้าสิบซีซีตัวนี้นะครับมาอายุไม่เกินเก้าปีนี่ทีมงานวังน้อยในกองเชียร์นั้นเยอะจริงๆนะครับโอ้โหคุณพ่อคุณแม่นั้นเต้นเลยนะฮะบรรยากาศภาพภาพรอบๆสนามของเรานั้นสนุกตื่นเต้นนะครับ โอ้โห หลุดขึ้นมาเลยนะครับปุ้งนี่ขึ้นมาเลยนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับกฤษดาวราราชนะครับ
และผู้ตามณขณะนี้ครับเป็นหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับพรชรดนัยพวงบุญชูครับจากมุกดาหารครับ
เอาละสิมาแล้วครับทีมงานของเสียน้องด้วยนะครับรถมีปัญหาไปสองคันนะครับหมายเลขสามสิบแปดคันหนึ่งละ ว้ายกะสามสิบแปดอีกแล้วนะครับโอ้โหกฤษดาวราราชนะครับขึ้นมานำครับหมายเลขสิบสี่นะครับ นี่คือความน่ารักของเจ้าหนูตัวน้อยๆนะครับล้มแบบทนุถนอมนะครับทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นเสียวพอสมควรนะครับ เป็นยังไงครับกองเชียร์วังน้อย <laughs> กองเชียร์วังน้อยปรบมือกันลั่นเลยนะครับ นักแข่งในสังกัดทีมวังน้อยนั้นขึ้นมานำนะครับมากองเชียร์ก็สนุกสนานไปด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศที่ มีความผูกพันเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ
ตำแหน่งที่หนึ่งนั้นผู้นำก็รู้กันดีแล้วครับตอนนี้ครับกฤษดาวราราชครับและตามด้วยพรชรดนัยพวงบุญชูครับ และยังมีนี่ฮะชาญเดชจิตจริงครับหมายเลขสิบครับอยู่อันดับที่สามครับ น้องฟีป้านี่ จากชลบุรีครับน้องฟีป้าครับจาก วาย เอ็ม อาร์ Scooter Part เจ๊หน่อยซอยเมรี่ ดี ไอ ดี โมตุนพิรลี่สนธยาทีมครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ หมายเลขสิบสี่ครับกฤษดาวราราชนะครับ ดูนะครับใจร้อนแอนใจร้ายหรือเปล่านะครับถ้าใจร้อนนี่ก็มีโอกาสที่ จะมีปัญหาล้มลงไปนะครับมาดูการขับขี่ของกฤษดาวราราชแล้วถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับผ่านกองเชียร์นี่เสียงปรบมือลั่นเลยนะครับทีมวังน้อยนะครับ โอ้โห ชื่นใจชื่นใจนะครับ ไม่ทราบว่านาตีนั้นเชียร์เบอร์อะไรนะครับยืนชี้ไม้ชี้มืออยู่ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะครับกับการการถ่ายทอดสดของเรานะครับ ก็ช่วยกันสร้างสรรค์นะครับช่วยกันสร้างสรรค์ ในวงการของเราด้วยนะครับ
และต้องกระพริบตาไม่ได้ครับตอนนี้ครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดพรชรดนัยพงษ์บุญชูนั้นก็พยายามที่จะขยับ ความเร็วเข้ามานะครับเพื่อประชิดติดหมายเลขสิบสี่กฤษดาวราราชครับเดี๋ยวต้องดูกันครับว่าพรชรดนัยพวงบุญชูครับจากทีมงานของคาบราวาแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งนั้นจะขยับขึ้นมาใกล้หมายเลขสิบสี่จากกฤษดาวราราชจากทีมวังน้อยได้หรือเปล่าครับ
ก็ยังถือว่าห่างนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยก็ไม่นิดนะก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับรอบนี้ก็เริ่มจะติดขึ้นมานะครับหมายเลขสิบสี่ครับจะผ่านกองเชียร์ทีมวังน้อยอีกแล้วนะครับแม่กองเชียร์ที่หนักแน่นจริงๆนะครับโอ้โหเสียงปรบมือไม่ว่านะครับมีโยกย้ายส่ายสะโพกด้วยนะครับถือว่าเป็นความสนุกในการแข่งขันนะครับเป็นสีสันให้กับการแข่งขันด้วยนะครับขอบคุณนะครับทีมงานวังน้อยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าหมายเลขสิบสี่นั้นค่อนข้างที่จะฝีไม้ลายมือนั้นดุดันเลยทีเดียวครับการขับขี่ของกฤษดาวราราชครับจากทีมวังน้อยมอเตอร์ครอสครับและเก็บตัวฟิตซ้อมกันต้องบอกว่ากระแสการฟิตซ้อมของทีมวังน้อยเนี่ย ฟิตซ้อมกันจริงๆจังๆเลยฮะ เกมความมันความระทึกใจยังอยู่ครับเมื่อกี้กล้องจับไปอยู่ที่หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งครับคนึงนัดดวงจันทร์ครับนี่เป็น ลูกของผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตครับ
โอ้
น้อง
ยเอาละครับหมายหมายเลขสิบสี่นะครับกฤษดาวราราชนั้นล้มลงไปใช่หรือเปล่าเหลืองๆโอ้โหนตีว่ายังไงจ๊ะ ทำให้กองเชียร์ของทีมวังน้อยนั้นสั่นละรัวแล้ว
เอาละครับเกมการแข่งขันนั้นเปลี่ยนมาแล้วครับตอนนี้ครับกล้องยังจับอยู่ที่เขาครับมาจากภูเก็ตครับและนี่ตอนนี้ผู้นำเปลี่ยนครับผู้นำเปลี่ยนมาเป็นหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับพรชระดนัยพวงบุญชูครับ
โอ้โห ทีมงานวังน้อยอีกคันนะครับรถหมุนไปที่ตรงนั้นเลยนะครับที่กฤษดาวราราชเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นเลยนะครับอีกคันหนึ่งนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ดหรือเปล่าแวบๆมาเล่นเอากองเชียร์นี่นั่งลงไปยองๆเลยเขาบอกยองๆเลยลุ้นแบบยองๆ
ก็ต้องลุ้นกันไปครับตอนนี้คือการแข่งขันของน้องๆหนูๆครับและนี่คือเกมความมันครับผู้นำณขณะนี้คือหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดพรชรดนัยพวงบุญชูครับจากคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิววิริยะมุกดาฟาร์มอีเดมิสึชัยยันเอ็มเอ็กแคมป์ทีมครับจากมุกดาหารครับ
ถ้านำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับว่าอึ่งอ่างพองพองลมหรือเปล่านะครับสำหรับนุชพัทยานะครับผู้จัดการทีม <laughs> ตอนนี้เสียงปี๊ดปาดรอบสนามเลยเช่นกันนะครับถือว่าสนุกนะครับเป็นภาพบรรยากาศกองเชียร์นี่ถือว่าเป็นภาพสีสันที่ทำให้การชมการแข่งขันซุปเปอร์คอร์สนั้นสนุกแล้วก็มีแต่ความมิตรไมตรีต่อกันด้วยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้กล้องยังจับอยู่ที่เขาครับต้องบอกว่า หนึ่งศูนย์แปดพรชรดนัยนั้นเมื่อขึ้นมาเป็นผู้นำก็ไล่นกรอบเป็นว่าเล่นครับตอนนี้ก็ใช้ความเร็วและหมายเลขสามที่ผ่านตาไปนะครับธนโชติภูมิรินครับจากแผงทุเรียนเชจอมยุทธจักรครับจันทบุรีครับ นี่ฮะกล้องยังอยู่ที่เขาครับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับวันนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวครับฝีไม้ลายมือของพรชรดนัยพงษ์บุญชูนั้นต้องบอกว่าเข้าตากรรมการเลยทีเดียวครับ นี่ฮะการขับขี่ของเขาครับ แล้วก็ลายสติกเกอร์ข้างรถนั้นต้องบอกว่าเป็นแหมเห็นปั๊บก็รู้เลยครับว่ามาจากทีมไหนครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับไล่นกรอบครับนี่ฮะ การขับขี่ที่พลิ้วไหวสวยงามครับ พรชรัตนัยพวงบุญชูครับ
โอ้โหหนึ่งศูนย์แปดขึ้นมานำนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเลยาด้วย
การแข่งขันยังดำเนินต่อไปครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดนั้น ธราทีปกีทีปกูลครับเมื่อ ขออภัยครับธราเทพกีทีปกูลครับนี่ฮะ แม่เข้าเส้นไปแล้วครับสำหรับหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับพรชราดนัยพวงบุญชูครับ
หมายเลขสิบสี่ก็เข้าเส้นชัยเส้นกันนะครับสำหรับกฤษดาวราราชนะครับมา เอาละครับ น้องๆหนูๆนั้นเริ่มทยอยกันเข้าเส้นชัยกันเข้ามาตรงนี้นะครับ มาถือว่าสนุกเหลือเกินนะครับนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของสนามไทยแลนด์เซอร์กิตนครชัยศรีนะครับมีการจับไม้จับมือกันด้วยนะครับน่ารักจริงๆเลยนะครับมีการจับไม้จับมือกันด้วยเนี่ยนะครับการแข่งขันในสนามนั้นถือว่าเป็นศัตรูกันพอออกมาจากสนามนั้นมามีการจับไม้จับมือเป็นภาพที่น่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ทำรายการสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมากันที่เวทีรับรางวัลครับ
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ต้องบอกว่าน้องๆทุกคนนั้นก็เราเองนะครับเช็ครอบนี่ก็ตัวหนังสือก็เล็กรถก็เล็กคนก็เล็กแถมยังขี่เร็วอีกด้วยต้องบอกว่าความมันรุ่นนี้เนี่ยสะใจแล้วก็ผู้ปกครองนี่เชียร์กันเสียงดังจนบางทีเราก็สับสนนะครับเอ๊ะตกลงเชียร์ใครใครขึ้นมาที่เท่าไหร่แต่ทุกคนนั้นก็ได้เห็นนะครับว่าน้องๆทุกคนนี่มีความสามารถอ่าอากาศร้อนนิดนึงเดี๋ยวป้าจอยดูแลเด็กในเรื่องยาดมยาหม่อง โอ้โหน้องฟีฟ่าหายใจลึกๆลูกอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเรียนเชิญคุณอาภพรบุญเอิบครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายและการตลาดยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี มอบให้ตำแหน่งที่ห้าก่อนครับ น้อง ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ น้องวัดทิวครับศิวพัฒน์ช่วยรำครับผมจากจันทบุรีครับ โอ้ปกตินี่เข้าที่หนึ่งตลอดเลยนะ และตำแหน่งที่สี่นะครับน้องต้นกล้าชนกรบุญทรง ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนอ่าโอ้โหเดี๋ยวถ้าไปบ้านเราต้องเข้าที่หนึ่งนะลูกนะอย่าให้เสียชื่อนะดินที่นี่มันไม่เหมือนดินที่บ้านมันแข็งไปหน่อยโอเค อ่าเอาน้ำหวานน้ำหวานป้อนหน่อยหวานหวานป้อนหน่อย อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามอบก่อนเลย อ้าว น้องฟีฟ่าครับอันดับที่สามครับชาญเดชจิตจริงครับ เอ็ม อาร์ Scooter พาร์ทเจหน่อยซอยเมลี่ดีดีโมตุนพิลลี่สนธยาทีม อ่าใจแข็งลุกเอาดมดมยาดมยาดมป้าจอยยาดมยาดม เอารองชนะเลิศครับ ต้องให้ เป็นรองตำแหน่งที่สามนะครับรองชนะเลิศครับน้องซันซ่ากฤษดาวลาลาด จากวังน้อยมอเตอร์คอร์สสนามหนองว่าบุรีรัมย์ไอซีดีดีสัญญาทีมบ่อลูกลังออมแอม ที วี เค อินเตอร์เนชั่นแนลน้ำมันเครื่องเดเป็นเสื่อมพันกับช่างครับและชนะเลิศครับตรงนี้สำหรับพรชนะทนายพวงบุญชู จากคาราบาวแดงเสียน้องสิงห์สองฝั่งเสียดำเสียพลโรงแรมมุกดาวิววิริยะมุกดาฟาร์มบิเดมสิจยัน เอ็มเอแคมผู้ปกครองพี่เลี้ยงมาดูแลเร็วแต่ละคน อ่า อ่ะเจ๊เด่นครับเจ๊เด่นอยู่ไหนอ่าเฮียพล เฮียพล เสียพลเสียน้องสิงห์สองฝั่ง แล้วก็เฮียพลอีกหนึ่งพันบาท แบ่งให้ลุงไหม แบ่งไม่แบ่ง อ่าเป็นสี่พันบาทปรบมือหน่อย อ่าดูแลผู้ปกครองมาด้านหลังเลยเร็ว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  ดูแลลูกตัวเองนะครับต้องเห็นใจตรงนี้เพราะว่าอากาศวันนี้ร้อนจริงๆนะครับ แต่นักกีฬาคือนักกีฬา สนธยาป่าช้าจีน สนธยาป่าช้าจีนนี่เจาะแจ๊ะ อ่าดูแลดูแลอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคุณอาภพรด้านข้างดีกว่าครับไม่บังน้องเอาถ่ายรูปเร็ว คุณแม่ก็เป็นนักแข่งนั่นน่ะโหน้องแมทธิวนะ ยุ้ยหยาดเยิ้ม <laughs> เอาปรบมือให้น้องหน่อย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปชมรุ่นต่อไปกันเลยครับผม